สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ ยินดีต้อนรับชาวราศีธนูทุกท่านกับคลิปนี้นะคะ การดูดวงชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพรวม การงาน การเงิน อุปสรรคความรักนะคะ เลขบันดาล เลขให้โชคนะคะ สีมงคล การทำบุญหนุนดวงชะตา คลิปนี้จะให้คำตอบกับชาวราศีธนูค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีธนูคลิปที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ ต้องเปิดใจกว้างๆให้อาจารย์วาสนาด้วย เพราะว่าชาวราศีธนูคลิปนี้จะเป็นภาพรวมราศีแบบรวมๆ ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร แล้วก็ไม่ได้เอาดวงใครมาตั้งเป็นดวงเกณฑ์ด้วย หรือแม้กระทั่งตัวคุณหมอวาดก็ไม่ได้เอาดวงมาตั้งนะคะ ดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์เต็มเต็มคลิปเลยก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบางช่วงบางตอนที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เมื่อคุณรู้เท่าทันดวงชะตาได้ชมคลิปนี้แล้ว สิ่งดีๆรับไว้นะคะ อะไรไม่ดีเราเขาเรียกว่ามีสตินะคะ เมื่อมีสติเราจะไม่ล้มทั้งยืนค่ะ ต่อให้เราเจออะไรก็ตามแต่ เพราะว่าแหมดูดวงมาแล้วมันต้องมีการแบบเตรียมตั้งรับกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยภาพรวมๆชาวราศีธนูก่อนนะคะ รวมๆแล้วเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีธนูอาจจะมีเรื่องของ เขาเรียกว่า ปัญหาที่สิ้นสุด ปัญหาใหม่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่ามันอยู่บนรอยต่อเส้นดวงชะตาพอดีค่ะ มันมีโอกาสเกิดเรื่องเรื่องเก่าก็จบเรื่องใหม่ก็มา แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคุณแล้วว่าเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องใหม่เกี่ยวกับเรื่อง อ่าที่คุณรับมือได้ไหม หรือมันจะเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ เรามาแยกย่อยกันเลยแล้วกันนะคะ ภาพรวมนี้ขอเริ่มที่การงานกันก่อน การงานของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภานะคะ ธนูสิ่งที่หมอว่าจะบอกเป็นงานลักษณะงานรูปแบบของงาน เพราะฉะนั้นลองดูสิคะว่าคุณตรงแบบนี้หรือเปล่า งานกับอะไรก็ตามที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของโบราณสถาน หรือเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเขาเรียกศาสนานั่นนะคะ ศาสนาต่างๆนะคะ คนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานของสงฆ์หรือเรียกง่ายว่ามัคคทายกอะค่ะ มัคคทายกเอ่ย คนที่เดินเรื่องเกี่ยวกับงานสงฆ์ คนที่เดินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโบราณสถานต่างๆ การเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ หรือการที่เราจะไปใช้พื้นที่ของวัดทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานศพงานอะไรก็ตามแบบนี้ คนที่ดูแลตรงนี้บอกได้เลยว่าเขาเรียกว่ากิจ เป็นเรื่องของการ ไปทำตามที่ต่างๆแบบนี้อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ คนที่ดูแลเรื่องนี้ก็เตรียมตั้งรับค่ะ จะมีคนมากหน้าหลายตาไหลเข้ามาปรึกษาเอ่ย หรือว่าขอใช้ในพื้นที่ของวัดทำงานบวชงานศพงานใดๆก็ตามงานโรงทานนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับเรื่องการหล่อพระพุทธรูปนะคะ การจำหน่ายภาพการจำหน่ายเหรียญล็อกเก็ตต่างๆ การจำหน่ายผ้ายันเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่ากิจของที่เกี่ยวกับวัดอะนะคะ หาเงินเข้าวัดหาเงินสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยลักษณะเนี้ยก็จะมีความฟู่ฟ้าโอ้โหถือว่ารุ่งเรืองเลยก็ได้สำหรับชาวราศีธนู คือราศีอื่นก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทำได้ค่ะ แต่ราศีธนูเขาเรียกว่าปัง ปังปุริเย่ ดังนั้นนะคะ ราศีธนูที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอ่าพระเครื่องต่างๆ ยันต่างๆ ก็ถือว่าสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้พอสมควรเลยทีเดียว อีกอาชีพหนึ่งค่ะ อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร แล้วก็พืชสวน พืชพันธุ์ ไม้ยืนต้น ผลไม้ที่ถึงรอบปี อย่างเช่นทุเรียนเป็นต้นนะคะ เงาะทุเรียนนะคะธัญพืชธัญญาหารต่างๆ โอ้โห ราศีธนูขาเข้าเป้าเข้าเข้าวินกันเลยทีเดียว ถ้าคุณเป็นปลายทาง ที่จะรับมาขายหมอว่าแนะนำว่าให้ราศีธนูสืบอีกนิดนึงค่ะ คุณเจอต้นตอ คุณเจอต้นทาง คุณเจอแหล่งผลิตแน่นอน แล้วคุณจะรวยมหาศาลเลยนะคะ อันนี้เตือนไว้ก่อน ทีนี้กลุ่มลักษณะงานกลุ่มที่สามที่พอมองเห็นนะคะ เป็นกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเ, เรื่องของการจัดงานเซอร์ไพรส์ การจัดงานเลี้ยงเล็กๆแบบมินิมอลนะคะ แล้วก็ New Normal ด้วยคือจัดโต๊ะจีนเล็กๆภายในบ้านสักสองโต๊ะอ่าหรือว่าจัดงานมงคลสมรสงานมั่นหมายมีการเลี้ยงอาหารแบบน่ารักน่ารักเป็นบุฟเฟ่ที่จัดน่ารักคือการรับจัดงานแบบครบวงจรที่เป็นลักษณะงานแบบอบอุ่นเป็นกันเองภายในครัวเรือนจัดโต๊ะจีนก็คุณสามารถเซตอาหารมาให้เขากินได้เลยเสือสั่งโต๊ะจีนใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เหมือนโต๊ะจีนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เอาของมาตั้งตั้งตั้งทานเสร็จคุณขนกลับเจ้าของบ้านไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรแค่เตรียมพื้นที่ให้คุณแค่นั้นเองเหมือนบางคนน่ะนะคะบอกว่าอ่าพอมีทรัพย์หน่อยก็ให้ทางร้านอาหารญี่ปุ่นมาเขาเรียกว่ามาหั่นปลามาจัดชุดให้ทานถึงที่บ้านอันนี้ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นราศีธนูปังแน่นอนถ้าคุณทำลักษณะแบบนี้ยิ่งคุณเป็นเจ้าของคือรวยแต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องลูกจ้างนั่นหมายความว่างานเยอะแน่นอนค่ะไปต่อค่ะอีกอาชีพหนึ่งที่จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้าง งานเยอะงานยุ่งรายได้ดีหรือจะเหนื่อยเพราะคุณเป็นลูกน้องหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเป็นเจ้าของรวยแน่นอนคือแพทย์แผนไทยทุกระบบ แพทย์แผนไทย ยาสมุนไพรไทยยาอ่าหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ การดูแลแบบฝังเข็มการนวดแบบโบราณนะคะแล้วก็การดูแลรักษาแบบ โบราณการนวดศาสตร์โบราณหรือเขาเรียกฤาษีดัดตนก็ได้การนวดแบบมีครูนะคะการฝังเข็มการไล่ระบบเลือดลมนะคะ แพทย์แผนไทยทุกอย่าง ยาแพทย์แผนไทย รวมถึงคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเวลาคุณแม่อยู่หลังคลอดบุตรนะคะอยู่ไฟ การจัดชุด การจัดลูกประคบอ่าอะไรที่เป็น nature อะไรที่เป็นธรรมชาติจะขายได้ดี ราศีธนูเตรียมวินได้เลยเหมือนกันค่ะ ทีนี้อันนี้พอไว้เป็นสังเขปนะคะ ทีนี้เรามาดูกลุ่มงานของชาวราศีธนูที่เป็นขาลงกันบ้าง แหมจะขึ้นอย่างเดียวก็ไม่ได้เนอะพอมาเป็นขาลงอาชีพที่เป็นขาลงมากๆคือเนอร์เซอรี่ค่ะของชาวราศีธนูเนอร์เซอรี่รับเลี้ยงเด็ก รับเลี้ยงผู้ป่วยติดเตียง รับเลี้ยง รับดูแลผู้ป่วยติดเตียง หรือรับดูแล บ้านคนสูงอายุอ่าโดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเด็กแรกเกิดนะคะ สถานพิสถานดูแลเด็กแรกเกิด หรือว่าเด็กที่ เขาเรียกเนอร์เซอรี่ต่างๆที่เป็นแนวเอกชนที่มีรายรับเข้ามา คือคุณเปิดบ้านพักคนชราเดือนละเป็นหมื่นสองหมื่นอ่ะคนมาจองให้คุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้จะได้มีเพื่อนไม่เหงาอะไรแบบนี้นะคะ คือบอกได้เลยว่าเป็นช่วงขาลงนิดนึงเหมือนทุกคนไม่ไม่ใช้บริการกลัวโรคติดต่อกลัวนู่นกลัวนี่อาจจะเป็นขาลงที่นำมาซึ่งรายได้ที่ลดลงหรือว่าห้องว่างมากขึ้นหรือว่าปกติเนอร์เซอรี่ของเราจะมีผู้ปกครองเอาเด็กมาเอาลูกเอาหลานมากลายเป็นว่าเงียบเหงาว้าเหว่ไปเลยดังนั้นต้องอัดฉีดในเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่บุคลากรฉีดยาไหมสถานที่รักษาความสะอาดหรือเปล่าอันนี้คุณต้องรีบทำไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะคะทีนี้เรามาดู ภาพรวมนี่คือลักษณะงานไปแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าการเงินค่ะหนึ่งเอาเรื่องเสียเงินไปก่อนเนาะถ้าคุณเสียเงินแล้วคุณรู้แล้วคุณจะได้ตั้งรับแล้วค่อยมาตบด้วยตบท้ายด้วยเรื่องดีๆเกี่ยวกับรายรับนะรายจ่ายของคุณนะจะเน้นหนักเป็นหนึ่งเรื่องของสุขภาพค่ะไม่ตัวคุณก็บุตรบริวารอาจจะมีเกณฑ์ถึงค่ะอ่าเขาเรียกมีเกณฑ์ถึงดวงชะตาที่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างแล้วแหละ ดวงมันมาแล้วแหละว่าจะต้องเจ็บไข้ปวดท้องมานานเอ๊ะถึงเวลาปวดท้องมากต้องไปตรวจแล้วนะคือมันจะมีเรื่องราวของการเจ็บไข้ได้ป่วยถึงเวลาของมันการ การเงินที่ถึงจุดที่อาจจะหมุนเงินไม่ทันอาจจะต้องขอร้องขอขออ้อนวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบนบานกันถึงขั้นบนบานกันเลยทีเดียวชะตากรรมดวงของการตัดสินในเรื่องของกรรมเขาเรียกว่าโรคโรคเวรโรคกรรมหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บก็จะเป็นโทษดวงโทษชะตาอะไรแบบนี้นะคะมาถึงเวลาเข้ามาพอดีของชาวราศีธนูดังนั้นตอนนี้คุณต้องทำบุญมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวบอกท้ายคลิปแล้วกันต้องทำแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการปัดเสนียดจังไรหรือเสริมดวงเสริมชะตานะคะคือ เดือนนี้มาถึงรอบในการเจ็บไข้ได้ป่วยคนแข็งแรงก็ล้มป่วยได้ช้างก็ล้มได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพ นะคะ คนที่เล่นฟิตเนสบ่อยๆ เคยกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังราศีธนูนะ เตรียมความพร้อมค่ะ มันจะวนเวียนและแวะกลับเข้ามาอีกนะคะ เรื่องเงินต่อนะคะ ใครเคยให้เพื่อนยืมเงินบ้างนะคะ ราศีธนู ใครเคยให้เพื่อนยืมเงินรอบนี้บอกได้เลยว่าเสียทั้งมิตรเสียทั้งเพื่อน แล้วก็เสียทั้งเงิน อาจจะไม่ได้เจอเขาอีกเลยนะคะ อาจจะมีไม่แนะนำให้ให้ยืม เขาเรียกว่าไม่แนะนำให้ใครยืมเงินเรา และเราก็ไม่ควรยืมเงินใคร และไม่จำเป็นนะคะ ก็อย่าไปค้ำประกันให้ใครในช่วงของเดือนพฤษภานี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นฝันร้ายของคุณ โชคร้ายของคุณ มิตรภาพมันจางได้นะคะ ถ้าถ้าเราไปยุ่งเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือว่าไปมีส่วนส่วนช่วยเหลือ หรือว่าไปขอความช่วยเหลือ คือเดี๋ยวมันแคลงใจไปหมดเลย แล้วก็ต้องระมัดระวังค่ะ ระมัดระวังการเผลอเลอ การหลงลืม การวางของมีค่าแล้วสูญหายไม่ได้คืนนะคะ อันนี้บอกก่อนนะ ทีนี้มาดูรายรับกันบ้าง รายรับของการเงินของคุณนะคะ จะมาจาก เอ่อ เขาเรียกว่าการที่ หว่านพืชแล้วหวังผล นั่นหมายความว่าคุณได้ลง คุณเรียนเรียนอะไรไป คุณจะได้ความรู้ตรงนั้นกลับมาใช้นะคะ คุณเคยไปเรียนลงทำอาหาร คุณจะได้เอาความรู้ตรงนี้กลับมาสร้างอาชีพเสริม นั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นความสามารถติดตัวเฉพาะตัวของตัวเองอะนะคะ แนะนำว่าให้เอาออกมาใช้ ความสามารถพรสวรรค์พรแสวงอะไรก็ตาม เคยเรียนเคยอะไรก็ตาม เรียนทาง YouTube เรียนอะไรก็ตาม เอาออกมาใช้ค่ะ สร้างเม็ดเงินให้ได้ เงินมาจากรายได้เสริมนะคะ ทีนี้บางดวงชะตาของชาวราศีธนูไม่มีรายได้เสริม นั่นหมายความว่าการเงินคุณก็จะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครมีงานหลักและมีรายได้เสริมจากพรสวรรค์พรแสวงของคุณ จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลเลย ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด แล้วดึงมันมาใช้นะคะ ทีนี้เรามาดูโชคลาภเด่นไหม โชคลาภไม่เด่นค่ะ โชคลาภไม่เด่นไปรักษาสุขภาพดีกว่าตอนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้าง หนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงคู่รักกับกลุ่มสามีภรรยาที่มีลักษณะเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าคู่รักกับสามีภรรยาจะมีเกณฑ์เลิกลากัน ใครที่ทะเลาะกันเมื่อเดือนที่แล้ว เรื่องของมือที่สาม เรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ เรื่องของการแบบว่าเขา เอ่อไม่เข้าใจกันหรือการโกหกกัน เดือนนี้อาจจะถึงจุดขั้นที่เรียกว่าวิกฤตของความสัมพันธ์อาจจะไปด้วยกันไม่ได้ ต่อให้พยายามงอนง้อขอคืนดีหรือลองเรียนรู้กันแล้ว มันมีหนึ่ง ถ้าไม่เลิกกันก็จะมีระยะห่างเกิดขึ้น การที่มีระยะห่างต้องระมัดระวังนะคะ ระยะห่างต้องทำความเข้าใจก่อนว่าห่างได้ แต่ต้องไม่ไม่ขาดการติดต่อ ไม่งั้นจะกลายเป็นห่างและขาดอ่าอันนี้เตือนไปก่อนนะ ทีนี้มันมีภาพของรู้เขาเรียกว่าสิบสิบดาบเนี่ยกับไพ่ของ เอ่อ judgment เนี่ยมันมาติดกันแบบเนี้ย นั่นหมายความว่าวิกฤตความรักมันมีเหตุผลถึงเวลาของมัน บางดวงชะตามันสิ้นสุดกรรมสัมพันธ์ ก็มีเหตุให้ต้องเลิกลากันไป ดังนั้นถ้าไม่อยากเลิกลาความรักคุณยังดีอยู่ เดี๋ยวแนะนำวิธีการทำบุญให้นะคะ การทำบุญก็คือคุณก็ไปทำบุญที่มูลนิธิหรืออะไรนี่แหละ เดี๋ยวบอกท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ทีนี้ส่วนความรัก ถ้ารักกันดี ต่อให้รักกันดีนะ มันก็จะมีเรื่องของการระแวงสงสัยเกิดขึ้น มาถึงเวลาที่มันจะต้องทะเลาะ ให้ระวังปีอาถรรพ์ในการคบหานะคะ สาม เดือน ห้า เดือน หก เดือนนะคะ ระวัง แต่ถ้าคนคบเป็นปี สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด ระวังค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อสีมงคลกันบ้าง สีใส่แล้วดีเนาะ สีนั้นคือสีม่วง แล้วก็สีขาวอมเหลืองนะคะ สีครีมไข่ไก่นั่นเองนะคะ สีม่วง สีขาวอมเหลืองครีมไข่ไก่ได้นะคะ ที่เรามาดูตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชค ไปบวกรวมกับเลขจากความฝันของคุณด้วยนะคะ อาจารย์วาสนาให้ไปบางคนถูกนะ ดีใจด้วยเทวดาคงให้แหละ ไม่เกี่ยวกับอาจารย์หรอก เพียงแต่ว่าคุณอาจจะจับคู่กันแล้วมันพอดีกับดวงคุณมันได้ด้วย ทีนี้ถ้าเล่นกับเลขของอาจารย์เพียวๆเนี่ยอาจารย์ก็ไม่การันตีนะ แต่ที่อาจารย์มองเห็นก็จะมีเลขหนึ่งเลขศูนย์กับเลขสามนะคะ แล้วลองไปประกบกับเลขที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสี่ยงเซียมซีตัวเลขตกลงมาหรือฝันของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการทำบุญหนุนดวงชะตากันบ้าง ปัสเนียจังไรเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ ชาวราศีธนูแนะนำให้คุณทำบุญ เอ่อ เขาเรียกว่าทำบุญกับความ เหมือนกับว่าถ้ามีงานศพให้คุณร่วมบุญ ร่วมทำบุญกับคนตาย ถ้ามีเด็กแรกเกิดให้คุณซื้อของหรือซื้อเครื่องใช้ตามที่คุณมีอะทำบุญกับเขา และอีกอย่างหนึ่งคือให้คุณทำบุญกับสถานเลี้ยงเด็กกับสถานเลี้ยงคนแก่ที่ถูกทอดทิ้ง ผู้สูงอายุผู้สูงวัยที่ถูกทอดทิ้งนะคะ บ้านพักคนชรา คุณบริจาคได้เลย เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ห้าบาทสิบบาททำไปค่ะ อย่างน้อยแก้เคล็ดดวงชะตาได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เงินล้านหนึ่งของมูลนิธิมาจากหนึ่งสลึงแรก หนึ่งสลึงแรกเป็นฐานก่อให้เกิดเป็นสองสลึง ก่อให้เกิดเป็นห้าสิบสตางค์ ก่อให้เกิดเป็นหนึ่งบาท ดังนั้นอย่าไปอายค่ะ โอนเงินง่ายๆ สิบบาท ยี่สิบบาทโอนไปเถอะค่ะ สมทบทุน และอนุโมทนาว่าขอให้คุณมีความสุข ขอให้ดวงชีวิตของคุณดีในช่วงของเดือนพฤษภาเนาะ ราศีธนู อันนี้คือภาพรวมของราศีธนูค่ะ ราศีธนู อาจารย์วาสนาทำคลิปนักษัตรจบแล้ว คุณไปดูดวงนักษัตรนะคะ เพราะตอนนี้ยกย้ายเข้าสู่ปีนักษัตรคือปีใหม่ไทยเราผ่านมาแล้วในช่วงสงกรานต์เนาะ คุณไปดูดวงนักษัตรนะคะ หนึ่งคลิป หนึ่งนักษัตรจบครบ สิบสอง เดือนในคลิปเดียว ความยาวคลิปไม่เกิน สิบสอง นาที บางคลิปไม่เกิน สิบห้า นาที แล้วคุณได้รู้ครบหมดเลยทั้งทั้งปีเลยค่ะ มันคุ้มมากๆเลย คนเราเกิดมานะคะ รู้ปีนักษัตรก่อนปีราศีก่อนราศีด้วยซ้ำไป คุณเอาชื่อนักษัตรมาตั้งเป็นชื่อเล่น อาขานเสืออย่างเงี้ย เถาะ เถาะกระต่ายไก่ละกา กุลหมูแบบเนี้ยคุณเอามาตั้งด้วยซ้ำไป แนะนำนะคะ คุณไปดูนักษัตรของคุณด้วย ทำบุญยกย้ายเข้าสู่ปี เอ่อ ปีใหม่ไทยอย่างเป็นสิริมงคล แล้วก็มาดูราศี คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันที่ราศีธนูกับในช่วงของเดือนหน้ามิถุนาเนาะ เดือนนี้ว่ากันตามนี้นะคะ ใครแชร์ก็หวังว่าความใจดีของคุณจะส่งผลให้คุณได้รับความใจดีจากทั่วสารทิศ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่เชื่อไม่ว่ากันแต่คุณแชร์เถอะค่ะ เป็นค่าครูเป็นวิทยาทาน ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นค่าครูให้กับอาจารย์ด้วย ถือว่าใจแลกใจนะคะ ขอให้คุณคนที่ใจดีแชร์คลิปนี้มีความสุขกายสบายใจค่ะ วันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ